สวัสดีค่ะครูฟ้า Cute Arts นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จัดให้ตามคำเรียกร้องนะคะ มีหลายคนเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ว่าอยากดูรีวิวเฉดสีของรัสเซียนะคะ ซึ่งเรามาพูดกันก่อนว่าทำไมหลายๆคนถึงบอกว่าอยากดูเฉดสีของรัสเซีย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเราพูดถึงว่าเฉดสีของรัสเซียเนี่ย เราจะคิดถึงความเข้มข้นนะคะ ความคุณภาพ ความพรีเมียมนะคะ แล้วก็เราก็จะคิดถึงความติดดีติดไวของเขา แล้วก็เฉดสีที่มีคุณภาพเนี่ยมันก็จะมีความละมุนของสีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นการรีวิวเฉดสีสักปากนะคะ แบรนด์ที่กำลังดังตอนนี้เลยนะคะ สี Hanafy ค่ะ นี่นะคะ แบรนด์ Hanafy นะคะ หน้าตาแบรนด์เขาก็จะโลโก้แบบนี้นะจ๊ะ อ่า ทีนี้ครูฟ้านะคะก็ เขามีอยู่ สิบ เฉดใช่ไหม ครูฟ้าก็จัดมาหมดเลยจ้า สิบ เฉดนะคะ วันนี้ที่เราจะมารีวิวกันให้ดูนะคะ สิบ เฉดเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อน พูดถึงความเข้มข้นของเขาเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยได้ลองใช้แล้วบางเฉดสีนะคะ บางเฉดสีเพราะอะไร ทำไมถึงพูดว่าบางเฉดสี เพราะว่าโอเค หนึ่งเพิ่งได้มา สอง ความรู้สึกแรกที่เห็นสีเนี่ย เรารู้สึกว่า อ่ะ ดูให้ดีนะ สีเขาที่ดูแล้วจากขวดเนี่ย ดูแล้วมันสวยจริงๆเนี่ย มีอยู่ประมาณ สามสี่ เฉดเองนะ อ่า ถ้าหลายคนดูดีๆ ลองเลือกดูนะคะ ว่า ใจตรงกันหรือเปล่านะ สีอื่นๆเนี่ย รู้สึกว่ามันมีความตุ่น ความม่วง ความแบบ เฮ้ย แบบนี้จะเอามาสักกับปาก คนบ้านเราได้หรอ อะไรแบบนี้นะ อ่า ซึ่ง นี่ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวที่ฟ้าเห็นสีนะ อันนี้มันเป็น มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นการรีวิวเนาะ ฟ้าก็รีวิวจากความรู้สึกที่ฟ้าเห็นนะคะ ฟ้ารู้สึกว่าแบบ ชอบจริงๆมีไม่กี่สีเองนะคะ แต่ทีนี้ไอ้สีที่เราว่าโอเค พอ ก็ ก็สวยอะ ก็โอเคนะ เดี๋ยวลองเอามาสักลูกค้าดู แล้วพอสักอะค่ะ เรารู้เลยว่าสีเขาเข้มข้นมากนะ ฟ้า ดูจากขวดแล้ว แล้วเวลาที่ลองใช้จริงอะค่ะ สีมันจะต่างกันนิดนึง สีมันมีความสดนะคะ มีความสด มีความสดใสมากกว่า สีที่มองเห็นจากขวดนะคะ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูแต่ละเฉดกันนะคะ อ่า นี่ตอนนี้เนี่ยใส่มาไว้ให้แล้ว ใส่แก้วมาไว้ให้แล้วนะคะ เรามาดูสี เบอร์หนึ่งกันก่อนนะคะ นี่จ้ะ สีเบอร์หนึ่งนะคะ อ่า ใส่มาไว้ให้แล้วนะ สีเบอร์หนึ่งนะคะ number one นะคะ Carol นะคะ นี่เฉดสีเขาจะแบบนี้นะคะ ออกส้มแบบพาสเทลที่มีความแดงนิดๆนะจ๊ะ อ่า ส้มพาสเทลที่มีความแดงนิดๆนะคะ อันนี้คือสีเบอร์หนึ่งค่ะ ต่อมานะคะ เฉดสีเบอร์สองนะคะ หาก่อนนะ เบอร์สองนะคะ สี rose ค่ะ เบอร์สองสี rose นี่จ้ะ อ่า มีความชมพูพาสเทล อันนี้สีจากขวดจริงนะ ลองดูสีจากขวดจริงนะคะ อ่า เบอร์สองนะคะ ออกชมพูพาสเทล สีนี้ฟ้าลองใช้ให้กับลูกค้าแล้วค่ะ สวยมากๆค่ะ สวยสดใสมากๆเลยนะคะ อ่า แล้วสีของเขานะคะ ประหยัดมาก อันนี้ฟ้าใช้เข็มหนึ่งนะ ใช้เข็มหนึ่ง หยดสีไปสิบสองหยดคือเหลือนะ เพราะว่าคือจะบอกว่าถ้าเครื่องเราดี เข็มเราดี สีมันจะไม่พ่นออกมามากเกินไป พอสีไม่พ่นออกมามากเกินไปเนี่ย ด้วยคุณภาพของเม็ดสีของเขาที่ดีแล้วเนี่ยค่ะ มันรู้สึกได้เลยว่ามันฝังเข้าไปในผิวนะคะ โมเลกุลเขาเล็กมาก ฝังเข้าไปในผิวปากได้เลยนะคะ สีไม่กองนะคะ เช็ดแล้ว อ่า หลังจากที่เช็ดแล้วนะคะ เราจะรู้สึกได้เลยว่า อืม สีมันฝังลงไปในผิวแล้วนะคะ ต่อมานะคะ สีเบอร์สามค่ะ สีพีชนะคะ อ่า สีพีช อันนี้นะคะ ออกส้มนูดนะคะ เหมาะสำหรับ ลูกค้าเราที่ปากคล้ำนะคะ เบอร์สาม number สามนะคะ สีพีชค่ะ สำหรับใครนะคะที่เจอลูกค้าปากคล้ำๆเนี่ย ตัวนี้เป็นส้มนูดนะคะ ที่เรานะคะสามารถใช้สักให้กับลูกค้าที่มีความปากคล้ำได้เลยนะคะ ต่อมานะคะอ่า ต่อมาเบอร์สี่อยู่ไหนนะ อ่า เบอร์สี่ครูป๊อปขยับกล้องลงมาให้เห็นได้นะ เบอร์สี่นะคะ เบอร์สี่นะ สีเชอรี่ค่ะ โอ้ ฉันจะเขย่าตรงนี้ <laughs> ฉันจะเขย่าแก้วแล้วฉันก็ไปเขย่าตรงนี้ อ่ะ เบอร์สี่นะคะ number four นะคะ สีเชอรี่ค่ะ สีเชอรี่นะคะ จะมีความแดงค่ะ เป็นสีแดงนะคะ ดูในขวดเนี่ย มันจะดูแดงแบบอมชมพูอมม่วงๆนิดนึงนะ ดูน่ากลัวที่จะหยิบมาใช้ แต่พอเอาสีลงในแก้วลงในผิวแล้วนะคะ มันออกแดง มันออกแดงนะคะ เดี๋ยวจะลองแบบเอาทามือตัวเองนิดนึงสิ จะเลอะไหมนะ อ่ะ เบอร์สี่นะ ออกแดง เนี่ยค่ะ ออกแดงนะ อืม เบอร์สี่ออกแดงนะคะ ต่อไปนะคะ สีเบอร์ห้าอยู่ไหนเอ่ย เบอร์ห้านะคะ สีเบอร์ห้าค่ะ สตรอเบอรี่นะคะ สีสตรอเบอรี่จ้ะ อันนี้เนี่ยเป็นสีที่ออกแดงที่มีความอมส้ม เรียกได้ว่าแดงส้ม นะคะ สีเบอร์ห้านะคะอ่าสตรอเบอรี่แดงส้มค่ะ ถ้าลูกค้าปากไม่คล้ำมาก คล้ำนิดหน่อยนะคะ แบบเหมือนอมน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะคะ สามารถใช้สีเบอร์นี้ได้เลยนะคะอ่าใครที่แบบลูกค้าปากซีดๆ แล้วก็ลูกค้าปากแบบมีความอมน้ำตาลนิดหน่อยนะ เบอร์นี้นะคะสตรอเบอรี่นะคะ number five ต่อไปนะคะ สีเบอร์ เรียงไว้ก่อน สีเบอร์หก เบอร์หก ราสเบอร์รี่นะคะ ดูจากขวดเนี่ยบอกตรงว่าไม่กล้าหยิบมาใช้ อ่า เพราะอะไร เพราะว่ามันมีความม่วงนะจ๊ะ แต่เรามาดูสีจริงเขา มันก็ไม่ม่วงนะคะ มันเป็นแบบ เออ มันก็ม่วงนั่นแหละ <laughs> แต่ว่ามันไม่ได้ม่วงขนาดนี้เนี่ยออกไหม มันเป็นม่วงแบบนูดนูดชมพูที่อมม่วง อันนี้เนี่ยลูกค้าต่างชาตินะคะ ก็จะชอบอยู่นะแบบนี้นะ สีนี้เนี่ยมีลูกค้าถามหาอยู่เหมือนกันนะคะ อ่า บางคนเขาก็จะชอบลิปประมาณโทนสีนี้เลยนะคะ อ่า สีราสเบอร์รี่ค่ะ number หกนะคะ number six โอเค ต่อมานะคะ สีเบอร์เจ็ดค่ะ number seven นะคะ สวยมากตัวนี้ แต่ดูขวดก่อนนะ ไม่กล้าหยิบมาใช้เหมือนกัน เพราะว่าอะไร มันดูแดงก่ำแดงช้ำมากเลยอะ แต่เขาเป็นสีชมพูค่ะ อ่า เขาเป็นสีชมพูที่มีความ มีความอะไร เดี๋ยว เดี๋ยวจะหยิบอีก อีกชมพูนึงให้ดู อันนี้ number seven นะ อ่ะ อ่ะ เทียบให้ดูก่อน นี่ number seven นะคะ Canberry ใช่ไหม อ่า Canberry ทีนี้เรามาดูแล้วชมพูมันต่างกับชมพู number สองยังไง อันนี้ชมพู number สองจะมีความนูดกว่าเห็นไหมคะ แต่ชมพู Canberry เนี่ยเขาจะเป็นชมพูแบบชมพูนะคะ ชมพูเข้มกว่า Rose เนี่ยเป็นชมพูนูด ชมพูแบบสดใส nude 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 นะคะ ต่อมา อ่ะ ต่อไปอันนี้เนี่ยจะเป็นสีโทนอิฐแล้วนะคะ เป็นสีโทนอิฐนะคะ อ่ะ number แปดนะคะ number eight นะคะ จะเป็นสี red earth ค่ะ อ่า มาดูสี red earth กันก่อนนะ คือสีจริงกับสีในแก้วอะค่ะ ที่สีที่เราหยดมาให้ดูเนี่ยต่างกันมากเลยนะ สีเนี่ยดูแบบหืมมืดเลยนะคะ แต่สีจริงเนี่ยค่ะคือสีอิฐ นี่แหละสีอิฐที่ทุกคนตามหานะคะ แต่อันนี้จะเป็นอิฐแบบโทนมืดนิดนึงนะคะ ลูกค้าต่างชาติจะชอบนะคะแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่มีลูกค้าต่างชาติเนี่ยมีติดร้านไว้ก็จะดีนะคะ ลูกค้าถามหาแน่นอน เพราะว่าลูกค้าฟ้าก็เคยถามหาสีนี้นะ แล้วคือแบบ เราไม่ได้ติดร้านไว้ใช่ไหม ต้องนัดใหม่อ่ะเพื่อที่จะสั่งซื้อสีมานะคะอ่ะนี่เป็นสีอิฐแต่ทีนี้ ไอ้สามสีที่เหลือเนี่ยมันเป็นโทนอิฐหมดใช่ไหมเราจะมาดูความแตกต่างของแต่ละอิฐว่ามันอิฐยังไงนะต่อมาสี number nine นะคะ soft beige อ่า soft beige นะคะตัวนี้เนี่ยจะออกอิฐแบบนูด จะออกอิฐแบบนูดนะคะ number nine นะคะอ่าทีนี้สีตัวนี้นะคะอ่าลองดูสีจากขวดจริงนะอ่าแล้วนี่สีที่หยดออกมานะคะเฉดสีจริงคือตัวนี้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมทำไมเฉดสีเขาถึงดูมืดแล้วเฉดสีจริงมันดูสว่างกว่าเพราะว่า ความเข้มข้นของเขา สูงนะคะอ่าถึงบอกว่าเป็นสีที่มีความเข้มข้นสูงนะคะติดไว ต่อมาก็เป็นสีโทนอิฐนะคะตัวนี้นะคะ number ten นะคะ Burberry นะคะนี่ค่ะ อ่าจะเป็นส้มอิฐนะคะที่มีความเห็นส้มชัดที่สุดในบรรดาสีโทนอิฐของเขาที่มีอยู่สามสีนะอ่า อ่าทีนี้ให้ครูป๊อปลองแพนกล้องมาตรงนี้จ้ะว่า สามสีตรงนี้ นะ สามสีเนี้ยค่ะมันเป็นโทนอิฐใช่ไหม มันต่างกันยังไงอ่ะอันนี้เบอร์แปดเบอร์เก้านะคะเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบเห็นไหม ตัวนี้เนี่ยจะมีความอิฐที่มีความนูดตัวนี้จะเป็นความอิฐที่สดส้ม ตัวนี้จะเป็นอิฐแบบอิฐไหมนะคะดังนั้น ลูกค้าอยากได้เฉดไหนเลือกดูนะคะทีนี้ อ่ะนะคะเราเห็นเฉดสีทั้งหมดนี้แล้วนะคะสามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะคะเฉดสีนี้เนี่ย เพื่อที่เราจะได้เอาไว้เลือกสีเพราะว่าถ้าสมมติว่าเวลาเราดูจากเฉดจากคอมพิวเตอร์เวลาที่เขาส่งร้านส่งชาร์ตสีให้ใช่ไหมบางทีมันเป็นเฉดจากคอมพิวเตอร์มันไม่ตรงนะคะอันเนี้ยเฉดเนี้ยตรงแน่นอนนะคะแล้วทีนี้เวลาที่ลูกค้าถามว่า สักแล้วจะได้สีนี้เลยไหมนะคะสิ่งสำคัญที่สุดนะคะเราจะต้องพูดถ้าใครดูหลายๆคลิปของฟ้านะจะรู้ว่าฟ้าจะสอนให้กันตัวเองก่อนทุกครั้งนะคะกันตัวเองคืออะไร ลูกค้าคะ สีที่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพผิวปากเดิมของลูกค้าสีผิวปากเดิมของลูกค้าและการดูแลหลังการสักนะคะและสภาพร่างกายความสามารถในในการเขาเรียกว่าไงการรักษาแผลของตัวเองนะคะลอกมากลอกน้อยนะคะบางคนดื่มน้ำมากน้อยอะไรนะคะก็มีผลหมดเลยนะคะดังนั้นนะคะจะบอกว่า นอกจาก สภาพผิวต่างๆ อะไรที่เราพูดก่อนหน้านี้แล้ว ตัวช่างเองนะคะ เราเนี่ยเป็นช่าง เราก็ต้องเลือกสีที่เหมาะสมกับลูกค้า ไม่ใช่ว่าลูกค้า ดิฉันมี Hanafy อยู่สิบสีนะคะ ลูกค้าอยากได้สีไหนเลือกเลย อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ เราก็จะต้องเลือกว่าโอเค ลูกค้าคะของลูกค้าเนี่ย ปากลูกค้าคล้ำนะคะ ลูกค้าแนะนำนะคะ ตอนนี้คล้ำมาก เราจะต้องใช้โทนสีนี้นะคะ เพื่อปรับให้ปากสว่างขึ้นนะคะ แล้วครั้งต่อไปเนี่ยติดตามผลว่าถ้าลูกค้าปากสว่างขึ้นแล้วเนี่ย ครั้งต่อไปเราจะใช้สีอะไรนะคะ หรือบางคนลูกค้าปากไม่คล้ำ อยากจะได้สีนี้นะคะ แต่ลูกค้าปากซีดเฉยๆแบบนี้จัดให้ได้เลยนะคะ อยากได้สีอะไรทุกสีจัดให้ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าปากไม่คล้ำนะ ดังนั้นการติดของสีเนี่ย การที่สีมันจะติดออกมาเป็นสีไหนอะขึ้นอยู่กับเราเลือกให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่จะต้องรู้เลยนะ ในการใช้สีของ Hanafy นะ เพราะว่าตอนที่ฟ้าได้สีมาครั้งแรกอะฟ้าก็ไม่รู้ว่าเขาเข้มข้นสูงตามคำล่ำลือจริงๆ เราก็ใส่น้ำหนักมือเดิมเราเลยค่ะ ใส่น้ำหนักมือปกติไปเลย รู้สึกว่ามันติด มันติดดีมากอะแล้วมันติดดีแบบ มันติดเกินไป พอสีมันเข้มข้นสูงอะค่ะ มันมีความ ถ้าสีเข้มข้นสูงนะ แล้วบวกกับเรามือหนัก หรือเอาง่ายๆว่าถ้าสีไม่ได้มีความเข้มข้นสูงสีทั่วไปอะค่ะ ถ้าเรามือหนักเกินไปอะ อ่ะ มันก็จะเกิดความเขาเรียกว่าไงอะ ความไม่สม่ำเสมอของสี สีติดเป็นก้อนๆนะคะ ถ้าสีติดเป็นก้อนๆนะ บอกเลยว่าเรามือหนักเกินไปกับสีที่ใช้นะคะ ทีนี้สี Hanafy เนี่ยจะต้องใช้น้ำหนักมือที่เบาๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาความเข้มข้นสูง ทีนี้มันจะมีตัวนี้ค่ะ เป็นทินเนอร์นะคะ เป็นทินเนอร์ของ Hanafy เองเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็น solution นะคะ ที่จะช่วยทำให้อ่าสีเนี่ยเขาลดความเข้มข้นลงอีกสักนิดนึง เพื่อให้เหมาะกับน้ำหนักมือเรานะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนำพาสีเนี่ยค่ะ ฝังเข้าไปในผิวนะคะ เวลาที่ใช้ตัวนี้เนี่ย เราจะรู้สึกได้ว่าอะไรว่ามันเป็นตัวเหมือนแบบนำพาสีเข้าไปฝังใต้ผิวนะคะอ่าตอนที่ไม่ได้ใส่ทินเนอร์ ครั้งแรกของฟ้าน่ะไม่ได้ใส่ทินเนอร์ เรารู้สึกว่าสีติดเป็นก้อนๆ เพราะว่าอะไรเขาเข้มข้นสูงไงนะ แล้วเราก็ไม่ได้ใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยนะคะ ทีนี้ตัวนี้มันก็จะช่วยให้งานของเราอะค่ะ ติดละมุนขึ้น ตัวนำพาสีเข้าไปฝังเข้าไปในผิวนะคะ แล้วสัดส่วนจะใส่มากน้อยแค่ไหนเนี่ย เอาจริงๆขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือเราด้วย อย่างของฟ้าอย่างเงี้ย ฟ้าเป็นคนมือเบาอยู่แล้ว นี่ว่ามือเบาอยู่แล้วนะ ขนาดว่าใช้สีของเขายังรู้สึกว่าเรา เราหนักไปเลยนะ ก็ยังต้องใช้ตัวนี้ พอใช้ตัวนี้ฟ้าจะหยดอย่างสิบสองหยดอย่างเงี้ยค่ะ ฟ้าใช้สีสิบสองหยดเนี่ยเหลือนะ อ่า แต่สิบสองหยดของฟ้าเนี่ย ฟ้าจะหยดตัวนี้ประมาณสองหยด นะคะ ก็จะเป็นน้ำหนักมือที่จะเป็นสีที่น้ำหนักแบบเขาเรียกว่าไง เป็นสีที่เหมาะกับน้ำหนักมือเรานะคะ ถ้าผสมแล้วเนาะ ทีนี้เราก็ต้องลองดูน้ำหนักมือเราด้วยนะคะ บางทีถ้ามือเราหนัก หนักกว่านี้อย่างเงี้ย อ่า มือหนักกว่าฟ้าอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องเพิ่มตัวนี้เข้าไปเป็น สิบสอง หยดต่อ สาม หยดนะคะ อ่า หรือ สิบสอง หยดต่อ สี่ หยดขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือเลยนะคะ ยังไงเนี่ยก็ฝากสี Hanafy ไว้ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครนะคะอยากได้สี Hanafy นะคะ ตอนนี้เนี่ยครูฟ้าก็มีจำหน่ายนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ดูรายละเอียดข้างล่างที่เขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ว่าช่องทางการจัดซื้อเนี่ยซื้อได้ที่ไหนนะคะ หรือว่าแอดไลน์ของเราก็ได้นะคะ at sign ค่ะ C U T E A R T S หนึ่งห้า นะคะ Q R หนึ่งห้า นะคะ มี at sign ข้างหน้าด้วยนะคะอ่าแล้วก็เราก็จะมีเฉดสีนะคะ เฉดสีของวันนี้แหละที่เราจะถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาให้เลือกนะคะ ว่าอยากได้เฉดไหนนะคะ ก็ใครนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะให้ครูฟ้าทำคลิปอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะครูฟ้าอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาเนี่ยครูฟ้าก็จะทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ยังไง ฝากกดติดตาม <laughs> เริ่มลิ้นพันกันละยังไงก็ฝากกดติดตามคลิปของครูฟ้าไว้ด้วยนะคะะฝากกดติดตามช่องของครูฟ้า Cute Arts ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเทคนิคใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีอะไรดีๆเนี่ยเราก็จะมาแนะนำแบ่งปันกันในช่องของเรานี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ